ใครอยากให้แต่งอะไรก็คอมเมนต์มานะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอนาคตนะเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าตอนนี้มันก็สุดแล้วไงก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คก็น่าจะกลับมาสวยแล้วก็ทรงเตี้ยนะครับตามที่เพื่อนๆขอว่าทรงเตี้ยทรงเตี้ยก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติและไม่มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ถึงวันที่เรารอคอยนะเรียกว่าเราสั่งของกันค่อนข้างที่จะนานนมพนมนานนะครับก็วันนี้มาถึงแล้วนะครับก็ที่เราไปล้อมมารอบล่าสุดนะครับเรียกได้ว่า ต้องปรับปรุงหลายอย่างเลยครับโซ่ก็สั้นนะครับ ยางยางหน้าใหญ่กว่ายางหลังยางหน้าเนี่ยห้าสิบทับร้อยยางหลังเนี่ยหกสิบทับเก้าสิบนะครับก็เลยมีปัญหาในการสั่นแล้วก็ลูกปืนแตกนะครับก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนใหม่เรียบร้อยแต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชุดหน้าของเรากันนะครับก็คือจะมีโคนหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหัวก็คือหัวเนี่ยกิ๊บล็อกมันแตกแล้วไฟเลี้ยวแตกนะครับไปเราไปดูกันนะครับผมนะว่าตรงไหนแตกบ้างนะ นี่นะครับก็คือตรงนี้แตกนะครับแล้วก็ รอยถลอกตรงนี้ นะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมรอยถลอกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ไฟเลี้ยวแตกแต่ผมบอกให้คนล้มเนี่ยเจ็บหนักมากนะครับนี่ แต่รถไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนกันนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะหล่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนชิ้นนี้เนี่ยเป็นสีแดงด้วยแต่หัวเนี่ยเราไม่ได้สั่งแดงแก้วมานะครับเราสั่งเป็นแดงปกตินะครับเพราะฉะนั้นไปดูว่ามันจะแปลกไหมนะครับผมนะไปครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับก็คือนี่คือของที่เราสั่งมานะครับเรียกได้ว่า ก็สั่งมาเลยแต่ผมบอกเลยว่าชุดไฟเลี้ยวผมสั่งเป็นแบบใสนะครับเพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะนะครับว่าไฟเลี้ยวใสเนี่ยสั่งแบบไหนก็แล้วแต่บางร้านแต่ถ้าเปิดใน Lazada อะไรก็จะมีครบนะครับ คือมีเลยนะครับนี่ ผมเน้นเป็นไฟเลี้ยวใสผมไม่เน้นไฟเลี้ยวสีนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบไงสีส้มนะครับนี่เป็นคู่เลยนะครับคู่นี้รู้สึกจำไม่ได้แต่เดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้แล้วกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นชุดสีชุดหัวนะครับ มาเรามาดูกัน ชุดสีชุดหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ มันเป็นสีแดงเดิมอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นมา เราจะมาเปลี่ยนกันครับเรียกได้ว่าชิวๆเลย นี่ คือผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแดงสดเลยนะครับเพราะว่าผมชอบแดงสดมากกว่าแต่พอดูในกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกเป็นสีส้มหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไปไปใส่กันครับ
Come another in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on.
The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ จะเอาสติกเกอร์ของเราติดไปนะเพราะว่าสติกเกอร์ศูนย์มันไม่มีครับอันนี้เนี่ยเป็นสีแดงสดนะครับจะออกส้มๆหน่อยเมื่ออยู่ในกล้องนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงแก้วนะครับพอฉันติดสติกเกอร์แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบังโคลนด้วยนะครับเพราะว่าบังโคลนเนี่ยผมมีสีแดงแก้วอยู่แต่เราจะต้องปาดนะครับนี่นี่นะครับบังโคลนแดงแก้วนะครับเราจะต้องปาดนะรอยที่ผม mark เอาไว้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันปาดเหมือนกันถ้าเราไม่ปาดเนี่ยมันจะติดนะครับ นี่เลย หรือมันไม่ติดวะ ผมว่ามันไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าจะติดไหมแต่ผมว่าไม่น่าติดเราลองใส่ดูก่อนนะครับผมว่าไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่มันเสร็จแล้วนะครับจะออกมาหล่อแค่ไหนนะครับไปก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ เอส บี เค แปด New S เว็บนี้เนี่ยมีเกมให้เพื่อนๆเลือกมากมายนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นให้ดูวันนี้นะครับนี่นะครับผมนะเกม Crazy Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากๆโบนัสก็แตกไวนะครับแจ็คพอตก็แตกง่ายเล่นเพลินมากๆเลยครับและเว็บนี้นะครับยังมีบริการต่างๆอีกมากมายนะครับเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขายังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายรอเพื่อนๆอยู่นะครับสมัครก็รวดเร็วทันใจฝากถอนก็ครบจบฝากถอนออโต้ด้วยนะครับโคตรสะดวกสบายมากๆและฝากถอนเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนะครับก็ add ไปได้เลยผมที่ เอส บี เค แปด New S อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับ นี่นะครับก็ผมบอกเลยว่าวิธีการแกะบังโคลนโซนิกเนี่ยเราไม่ต้องแกะบังโคลนเหมือนเวฟนะครับถ้าเป็นเวฟเนี่ยเราจะต้องแกะนะครับเอออันนี้เราไม่ต้องแกะ มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะมันคนละสีกันไง น่าจะไม่ติดนะ โอเคครับผมไม่ติดถ้าคือคือถ้าใส่ได้แล้วมันไม่ติดนะครับมันจะสวยมากผมบอกเลยโซนิกเนี่ยแต่ส่วนมากเขาจะปาดเพราะว่ามันติดหม้อน้ำนะครับแต่นี้ไม่ติดเพราะฉะนั้นใส่ได้ครับ มามาดูกันว่าจะหล่อไหมนะครับแต่ผมบอกเลยมันคนละสีนะดูจากหัวดีๆครับมันคนละสี แต่จริงๆสีแดงแก้วมันมีแต่ผมอนาคตไงผมอยากรู้ว่าถ้าเราใส่สีแดงสดเนี่ยอนาคตแล้วเราจะเปลี่ยนมันจะสวยหรือเปล่านะครับก็เรามาดูกันแต่ผมว่าสีแดงสดสวยกว่านะครับ สวยกว่าเยอะจากที่ผมเปลี่ยนคันดีมาคือผมก็ชอบเลยนะครับสีแดงสดอ่ะ เพื่อนๆบอกซื้อแต่งอะไรเนี่ยไม่มันไม่ใช่นะครับคือเรา ซื้อมาเผื่ออนาคต นี่นะครับ คือผมว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสีแดงแก้วเนี่ยมันจะกลืนกับสีขอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สีแดงแก้ว น่าจะ work กว่านะครับ ดูโดยรวมนะ สีแดงแก้วเนี่ยจะกลืนมาก แต่แดงสดมันก็จะ เด่นๆไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางหน้าใหม่กันนะครับไอ้ยางเล็กกว่านี้ก็คือ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ นะครับ แล้วยางหลังก็ ห้าสิบทับร้อยนะ อันนี้นี่น่าจะเป็น หนึ่งแปดห้า แล้วก็ อันนี้จะเป็น สองสองห้า นะครับ มันน่าจะ ดีขึ้นกว่านี้ แล้วโช้คเนี่ยผมอยากได้ สองสี่ศูนย์ แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ ก็ประมาณประมาณนี้ แต่เนี้ยผมบอกเลยน้อยมากนะครับ ที่โซนิคเขาจะไม่ปาดอันนี้ออกนะครับ เพราะว่าเวลานั่งเนี่ยมันมีสิทธิ์ติดสูงนะครับ ที่จะหม้อน้ำเนี่ยจะชนอันนี้นะครับ แต่นี้เราลองแบบว่าไม่ปาดดูนะครับ ก็คือใส่ได้มา ประมาณนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ โอเคครับผม กลับมาแล้ว ไฟหน้าติดไหมดูดิ ปึ๊บ อ่า ติดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปนี้ก็มาเปลี่ยนให้ดูแล้วนี่ ปึ๊บ นี่ คนละสีครับ <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และใครอยากให้แต่งอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ อนาคตนะ เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นอะไร เพราะว่าตอนนี้มันก็สุดแล้วไง ก็เหลือเดี๋ยวเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คก็น่าจะกลับมา สวยแล้วก็ทรงเตี้ยนะครับ ตามที่เพื่อนๆขอว่าทรงเตี้ยทรงเตี้ยอะไรอย่างเนี้ยครับ ก็บอกแล้วก็จะใช้งบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะคันดีมก็ยังไม่เสร็จนะครับ คันดีมเนี่ยเหลือสีแข้ง ส่วนเดี๋ยวเครื่องเราจะทำในอนาคต เพราะว่าตาม step step ไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนี่เลย คนละสีอายัดเค สวัสดีครับ
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.